รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่ร้านโมลีคาเฟ่จังหวัดปทุมธานี ตามหาความอร่อยรอบโลกกันที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น และเข้าครัวล้วงสูตรเด็ดการทำต้มกะทิผักเหลียงที่ร้านป้าสาวครัวละนอง ติดตามชมความสนุกและความอร่อยไปกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน อร่อยทุกจานเบิกบานทุกคำที่โมลีคาเฟ่แอนด์แกสโตไม่กินไม่ได้แล้ว พักจากความวุ่นวายมาสัมผัสบรรยากาศแสนอบอุ่นที่โมลีคาเฟ่ทุกมุมของร้านออกแบบมาเพื่อความผ่อนคลาย ให้คุณได้ชิลทำงาน หรือแค่พักใจกับธรรมชาติและดีไซน์ที่เรียบง่าย ทุกอย่างลงตัวเพื่อช่วงเวลาที่สงบของคุณ และที่สำคัญที่นี่ไม่ได้มีแค่บรรยากาศอาหารก็ไม่เป็นสองรองใครบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของเชฟบอยแล้ว ทุกจานทั้งอร่อยและดูดีเลยทีเดียว
ขอขอยืมถ่ายอันนี้ด้วยได้ไหม
ถ่ายถ่ายเลย
เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน
ถ่ายถ่ายเร็วๆอย่าช้าถ้าถ่ายถ่ายช้าเดี๋ยวรสชาติมันจืด
สำหรับ
นี่ข้าวเกรียบนี่
เขาเกลียบไหมฮะ
กินกับนี่เหรอเนยถั่วเหรอ
ใช่เนยถั่ว
ทำไมมันมีใบใบอะไรกันเนี่ย
มีกลิ่นเผ็ดๆด้วยนะ
ไหนอ่ะ
กลิ่นเผ็ดๆอยู่ในนี้
ไม่ต้องเป็นข้าวเกรียบแต่ก็บอกว่าเป็นเป็นข้าวทอด
มีความเป็นถั่วครีมครีมมีความเป็นซอสญี่ปุ่นหน่อยๆเหมือนกับ
โชยุ
อะไรแบบนี้แล้วก็มีรสชาติแซ่บๆหน่อย
เขาบอกว่าเป็นซอสเนยถั่ว
คุณผู้ชมเรานั่งอยู่กลางสวนเลยนะฮะตรงนี้เราอยู่หทัยราษฎร์ถนนหทัยราษฎร์แล้วก็อยู่ริมคลอง
หกวา
โอ้โหคุณผู้ชมครับชื่อร้านโมริภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าป่าเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักขายทั้งของหวานของคาวเครื่องดื่มตรงนี้คือชานเมืองที่คุณผู้ชมใช้เวลามาแค่ครึ่งชั่วโมงจากกลางเมืองนะฮะแล้วก็ได้อาหาร
หลากหลาย
แบบหลากหลายมากนะฮะทั้ง
หลากหลายเขาเขามีทั้งไทย
ทั้งฝรั่งทั้งไทยแล้วอะไรก็ไม่รู้แต่หมด
ทั้งญี่ปุ่น ทั้งญี่ปุ่นทั้งอะไรอีกก็ไม่รู้
วันนี้เสิร์ฟเราแบบหลายคอร์สมากนี่บูราต้าชีส มันเป็นชีสที่เกิดขึ้นง่ายที่สุดแล้วอยู่ทางภาคใต้ของอิตาลีไปอิตาลีเนี่ยจะเจอเจ้าบูราต้านี้เยอะเลย
เหมือนคล้ายๆคอตเทจชีส
ใช่ทานกับสับปะรดที่ทางร้านบอกว่าเป็นสับปะรดภูแลนะลูกเล็ก
ลูกผสมระหว่างภูเก็ตกับนางแลกลายมาเป็นภูแล
ๆอ่า
ชีสเขาก็ปรุงมาแล้วนะ
อืม
ก็มีน้ำสลัดอะไรเขามีหอมๆแล้วแต่นี่มาตัดคือมันเขาก็จืดไป
อืม
อันนี้มาเพิ่มเปรี้ยวหวานแต่นี่เขาเขาจะหวานนะภูแลเนี่ย
ถูกปากคนไทยแน่นอนเป็นการทานชีสแบบคนไทยคือเหมือนเอาบูราต้าชีสเนี่ยมาวางบนส้มตำผลไม้แล้วก็มีเจ้าสับปะรดฉ่ำๆแล้วก็มีผักนานาชนิดโดยเฉพาะมะเขือเทศซึ่งอันนี้ดีมากถ้าคนทานชีสยากๆแล้วก็อยากจะหาชีสทานในรูปแบบไทยหน่อยแล้วได้สับปะรดเก๋ๆทุกอย่างมันรังสรรค์ของดีๆมาหมดเลยมารวมกันอยู่ในจานนี้ไปได้เลย
ไม่มีปลาร้า ชื่นใจมีสับปะรดด้วยอร่อยเข้ากัน
อันนั้น ใช่ไหมเข้าเลย เป็นขนมปังกระเทียมนะฮะเป็น garlic
ขนมปัง ขนมปังนี่ไงขนมปังจริง
garlic
อ่านี่ชอบเลยอันนี้อันนี้ชอบเลย
อ่าครีมชีสคุณผู้ชมผมแหวะให้ดูหน่อย
มันเป็นเนยเนยตี
อ่านี่เนยตี
เนยเนยที่ก็ไปตีกับกระเทียม
ผม นี่ครีมชีสเลยเรา
อร่อยเลยอร่อยเลยนี่อร่อย
แยกเขาออกมาให้ดูหน่อยใช้ได้เลยเออออกมาเป็นแบบนี้ดูฮะร้านคาเฟ่แบบนี้ต้องทำขนมปังเด่นพอสมควร
อืม
นะเนี่ยนี่นุ่มใช้ได้คนไทยเรานิยมทานขนมปังนุ่มๆแบบนี้
อร่อย อันนี้อร่อยอร่อยฮะ
สไตล์ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชมแต่ข้างในนุ่มหน่อยข้างนอกกรอบคุณรู้ทานขนมปังเก่งมากไปอยู่เมืองนอกไปสิบปีแล้วทานแต่ขนมปังแทนข้าวอยู่แล้ว
ไปตกเครื่อง
ตกนานจัง
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อตั๋วกลับ
อืม อืมนี่อร่อย
อร่อยครับอันนี้กินอร่อยเลย
นุ่ม ขนมปังนุ่มชุ่มเนยตัวชีสดีนะฮะแล้วก็กลิ่นกระเทียมไม่แรงมาก
ข้างนอกกรอบ คนเดียวทานได้ทั้งลูกเลย
อ่าหวานมันอันนี้แนะนำเลยมาสั่งเลยคุณผู้ชมสองจานนี้ได้เลยได้เลยแต่อันนี้ดูแปลกหน่อย
อ่าอันอันอันนี้สั่งสั่งกินเล่นก่อนอันนี้ญี่ปุ่นแหละยกให้ดูหน่อยยกให้ดู
เป็นเต้าหู้เย็นนะฮะแล้วก็เป็นซอสพอนสึนะเป็นซอสที่ทำเป็นเจลด้วยขออนุญาตเอามันออกหน่อยนะครับ
ได้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสับปะรดอีกเหรอ
อ่าอันนั้นน่าจะเป็นผักดองวางได้ไหมครับขอโทษครับแล้วก็นี่คือซอสพอนสึนะฮะพอนสึก็คือเจ้าซอสเปรี้ยวๆรู้สึกจะมีถั่วตัดด้วยมะวางอยู่บนนี้
เอาอะไรมาครับ
ค่ะเป็นขนมจีนน้ำยา
นี่ขนมปังกระเทียม
มา
ชีสญี่ปุ่นเต้าหู้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่
ขนมจีนน้ำยา
เป็นปลากระ
น้ำยา
อ๋อปลากระพง
ปลาทะเลน้ำยาทะเลหอมเต้าหู้
อืม
เหมือนกับเต้าหู้ไม่ไหม้อะนะผมชอบกลิ่นกลิ่นไหม้ของเต้าหู้เต้าหู้ญี่ปุ่นนี่เขาอร่อยไม่แพ้จีนเลยนะเป็นเต้าหู้สดๆเนี่ยแล้วก็อร่อยแล้วตรงข้างล่างเนี่ยเขา burn มาส่วนตัวเนี่ยคล้ายๆน้ำยานะสี
ใส่ถั่วตัดมาด้วย
ใส่ถั่วตัดแล้วก็จะมีกลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นตะวันออกเยอะไปเลย
เต้าหู้เย็นๆกับซอสพอนสึที่ไม่เปรี้ยวเอ่อมีกลิ่นพอนสึเบาๆแล้วก็ออกแนวครีมครีมถั่วๆนะฮะทานเล่นอร่อยดีฮะ
เพื่อนเพื่อนมาหา
เฮ้ยโอ้โห พี่บอย
นี่เชฟบอยเหรอเนี่ย
นี่คนนี้เชฟบอยพี่บอยสวัสดีพี่บอย
โอ้พี่บอยนี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับพี่บอยยืนตรงนี้พี่บอยยืนตรงนี้แล้วเอาไปไหนกันละเขาจะมีคนอย่างเงี้ย
อืม เออเขา
โอ้โห พี่บอยนี่อะไรอ่ะ
เขาเอาไอ้ที่ที่แหนมแหนมสเต็กพี่พี่
อ่าอ๋อ
พี่พี่พี่บอยไปยืนตรงนี้เลยครับ
พี่บอยยืนตรงนี้
ตรงตรงกลางนี่ฮะตรงกลาง
อ่าเออยืนตรงนั้นแล้วพี่บอย
เอออย่างนั้นเลยฮะ อ้าว
ผมแล้วเบื่อเวียนหัวเขาจริงๆ
ผมเบื่อเขามากเลย
พี่บอยเดี๋ยวนะ
ครับ
กินถูกไหมครับ
เดี๋ยวนะอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ถูกไม่ถูก
เครื่องแหนมข้าวทอดกับเอ่อ
เมื่อกี้ถึงนี่แล้ว
peanut butter รสแซ่บนะครับ
อืม
อันนี้คืออะไร
อันนี้ซุปฟักทองญี่ปุ่น
นี่ฮะช้อนซุปฮะ
ผมว่าผมบอกแล้วซุปฟักทองนี่ไงพอใช้ช้อนนี่ก็ได้ไม่ได้แบ่งใครนี่
แต่ว่า
โอเคซุปเขาเข้มข้นมากแล้วด้านบนโรยด้วยอะไรฮะเหมือนแครกเกอร์
ผมนะ เอ่อ
เหมือนปลา ปลาแห้ง
เนี่ยครับไม่ฮะเป็นนาโชกรอบ
อืมนาโชนาโช
อืม
แล้วก็มียอดอ่อนทานตะวันเล็ก
นาโชคือแป้งของเอ่อเม็กซิกันเขาจะใช้แต่
อืม
ๆ
ข้าวโพดแป้งข้าวโพด
แป้งจากข้าวโพดนะครับ
อืมฟักทองแน่นมากคุณผู้ชม
มี
เค็มหวานมันคุณวัดเขาคือมันอยู่นะทานเล่นเอออันนี้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นของ
ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
ของ
ไทยเราก็ได้อยู่นะแต่ออกอีกรสหนึ่งนี่เนื้อใช่ไหมฮะ
แล้วห่อห่อผักไงห่อ
เนื้อครับเนื้อ
เมเมนูอะไรอ่ะพี่บอย
ห่อห่อผักเนื้อห่อผักเกาหลี
เนื้อห่อผักเกาหลี
ยังไงยังไงผมเอาเอาเอาผักมารองก่อนไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไง
ไม่ได้ทานเป็นแหนมใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋
ไม่ได้ทานเป็นแหนมครับเอาผักมา
แบบเกาหลีไงแบบเกาหลีมาห่อให้
อโอเค
ลอง
ดีกว่ามา อืมคำใหญ่หน่อยเอาของคุณคุณของคุณของคุณ
ยังไงยังไง
อ่าน้ำจิ้มมานี่มีความเป็นเกาหลีญี่ปุ่นผสมแต่หนักแน่นแบบไทย
โถ่เอ้ย จิ้มแจ่วก็ได้ไหมอ่ะ
โอ้โห สังเท่
ๆได้เหมือนกัน
คำเดียว
คำเดียวได้ไงไปเชื่อเชฟเชฟงก
อืม เชฟบอก
อืม
เนื้อส่วนไหนอีกทีนะ
คือไม่
อื
<laughs> มัน
ม
เนื้อส่วนไหนอีกทีครับ
สันสะโพกครับ
อ
ภาษาลาติ
สันื
ม
นที่อะไรพิคันย่าครับ
สันสะโพกสันสะโพก
ครับล้ำล้ำฮะบิยอสนี่มีตัวครีมชีสกับ garlic อีกอันหนึงเป็น
บอกแล้วไงว่าครีมชีสอันนี้เป็น
ทัฟเฟิล
garlic
ครับ
นะนั่นทรัฟเฟิลอยู่โน่น
ครับ
คุณผู้ชม คำนี้ อร่อยมากเนื้อเขานิ่มสุกพอดีแล้วก็คุณผู้ชมดูด้านในแดงพอดีพอดีเลยนะฮะผักไทยที่มีความเป็นผักที่ไม่หวานไง
ไม่หวาน
พอไม่หวานมันมีความขมท้ายๆเล็กๆเพื่อมาตัดบางเรื่องนะฮะแล้วก็มีความเค็มของเจ้าซอสต้องเรียนอย่างนี้ซอสอะไรโช
ใช่ครับ ครับ
โชยุ
ยุไหม
โชยุ
อืมไม่มีชื่อเพราะว่ามันไม่ได้
โชยุ ไม่มีชื่อแต่ใส่
มันไม่มีตำรา
คือเต้าเจี้ยวอ่ะ
แต่ใส่เต้าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
อ่าเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ใช้กระเทียม
มีเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น อ่า
ที่เขาเขาตุ๋นกับน้ำมัน
ใช่ครับ น้ำมันครับ
อ่าฮะ
อ่าเข้ามามีกลิ่นกระเทียมเบาๆมีความมันเบาๆก็ออกไปแนวเค็มมันเนื้อนะฮะแล้วก็มีเจ้าผักเนี่ยมาห่อหุ้มแล้วก็เคี้ยวไปด้วยกันในหนึ่งคำแต่อันนี้ไม่มีเผ็ดเลย
อืม ไม่มีเผ็ด
มีความนัวของกระเทียมหอมๆมากลบกลิ่นอาหารแบบนี้ใช้ได้นะอีกคำ
ครับ อ่า
เออแล้วมันมายังไงกับขนมจีนน้ำยาเนี่ยอะไรเงี้ย
มันเป็นเส้นเส้นโซเมงครับ
ขอบคุณครับพี่บอย เออ
เส้นโซเมงผมต้องลองแล้ว
คุณอา
อืม
เพราะผมไม่ค่อยมีน้ำยา
น้ำยาเขามันข้นเหมือนซุปฝรั่ง
ชูรสเข้าไปอีกนะฮะอีกคำหนึ่ง
ผมขอโทษครับ อร่อยมากมันต้องมีกระชายครับถูกต้องแล้วครับผม
อันนี้อร่อย
กระชายโอ้
อันนี้อร่อยมีความ
ผม
ใช่ครับ
เป็นกะทิ
ผมโอเคเลยครับ
คุณผู้ชมอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะครับเอ่อหลายอย่างเป็นมาตรฐานหลายอย่างอร่อยแบบเฉียบคมมากนะครับโมริอยู่ริมคลองหกวาคุณผู้ชมฮะเปิดทุกวันถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี่เขาจะเปิด
เปิดทุกวัน
สิบโมงเช้าแล้วก็ไปปิดสามทุ่มเสาร์อาทิตย์ถ้าตื่นเช้าหน่อยมาที่นี่เก้าโมงเช้าเขาเปิดต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะสองวันเสาร์อาทิตย์เก้าโมงถึงสามทุ่มเหมือนกันที่นี่เขาซ่อนตัวอยู่กลางป่าคุณผู้ชมแต่จริงลงทางด่วนมาไม่ไกลเลย search โมริรสชาติแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะ
อร่อยทุกอย่างไม่มีเกือบ
ไม่มี
ไม่เกือบใช่ไหม
ช่วงหน้าทานพิซซ่าโฮมเมดสไตล์ฟูราโนะชีสแฟคทอรี่ประเทศญี่ปุ่น
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัวโดย Elite Holiday สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทาง เที่ยวให้มีความสุข เที่ยวได้ทุกเส้นทาง
คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดคิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ช่วงอร่อยรอบโลก พิซซ่าสไตล์โฮมเมด at Furano Cheese Factory ห้ามพลาดเด็ดขาด ยินดีต้อนรับสู่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นดินแดนแห่งธรรมชาติและวัฒนธรรมที่งดงาม หนึ่งในไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็คือฟูราโนะ Cheese Factory สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในเมืองฟูราโนะบรรยากาศรอบๆยังรายล้อมไปด้วยป่าไม้ที่เขียวขจีทำให้ที่นี่เป็นจุดแวะพักยอดนิยมของนักท่องเที่ยว
ฟูราโน่ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแบบแบบนี้เลยแบบโรงงาน
อืม
โอ้โหฟังแล้ว
เที่ยวโรงงานอะไรกันอ่ะ
ฟังแล้วเซ็งคุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วเซ็งว่า
เออเซ็ง
อยู่ดีๆทำไมคุณเอ๋พาคุณนิรุตมาเที่ยวโรงงาน
ใช่เซ็ง
โรงงานนี้คือโรงงานแปรรูปนมหลักๆคือโรงงานนี้เราเรียกว่าโรงงานทำชีสคุณผู้ชม
เนยแข็ง
เนยแข็งนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าโรงงานเปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ยังไงฮะ
ได้ยังไง
กับฟูราโน่ Cheese Factory ครับ
ไป
เชิญครับ
เราจะได้ชมขั้นตอนการทำชีสแบบสดใหม่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมของฮอกไกโดและเป็นแหล่งของกินอร่อยๆอีกด้วย
คุณผู้ชมที่นี่มีชีสหลายแบบมากพัฒนาหลายเรื่องมากมีเนี่ยชีสใส่หมึกดำแบบเส้นพาสต้าของอิตาเลียนกันเลยฮะใส่รสไวน์แดงไวน์ขาวมีหมดเลย
นอกจากนี้เรายังจะได้ชิมพิซซ่าโฮมเมดสไตล์ฟูราโนะหอมอร่อยไม่เหมือนใครใครมาเที่ยวฮอกไกโดบอกเลยว่าต้องแวะให้ได้
เป็นไงล่ะ เท่ไหม
มันไม่พอหรอกแค่นี้
โอ้โหเดี๋ยว
คนละครึ่งก็
เล่าก่อน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนใครมา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องยืนรับยืนรับโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
โอ้โห โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ thank you thank you
โอ้สวัสดีครับ
คุณผู้ชมนี่
คุณยามากุจิ
คุณยามากุจิเป็นเจ้าของฟาร์มฮะโอ้โหทำอาหารพิเศษมาต้อนรับคุณนิรุตเลย
โอ้โห ทำพิซซ่าทำอะไรมาเสิร์ฟให้เองเลย
มาเสิร์ฟเองเลย
And this is all made in farm.
โอ้ made in the farm
อ๋อ
Yes.
อืม
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
And pizza?
น้ำองุ่นพิซซ่าทุกอย่างทำที่ฟาร์มนี่หมดเลย
โอเคโอเค โอเคโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากุจิ โดโมริโตโดโมริโต ของที่ฟาร์มนี่หมดเลย
มีหน้า เราบอกเราขอไว้หลายๆจานเพราะคุณนิรุตชอบนี่ไงนี่ยกมาเองอันนี้ท่าทางจะทีเด็ด
อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรเลยคือชีสกับมะเขือเทศเท่านั้นเอง
อ๋อแล้วก็มีใบเบซิลใบโหระพา
อันนั้นอันนั้นเป็นอาร์ติโชกก็เปล่าหรือเห็ดเห็ด
เห็ดฮะ
เห็ดชีสไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะเนี่ย
คุณผู้ชม อันนั้นนะฮะ
อันนี้เห็ดเห็ดชีส
เห็ดชีสอ๋อ
อันนั้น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 เห็ดแล้วก็มีเอ่อหอมแดง
ครับ คุณผู้ชม
มีหอมแดงแล้วก็มีอะไรนะ เอ่อมะเขือเทศ
มะเขือเทศนี่
แล้วก็มีใบเอ่อโหระพา
โหระพา
โอ้โห
วันนี้เราถ่ายทำเป็นวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันที่เขาปิกนิกกันนี่ด้านหลังมีเสียงมา
อืม อืม ทาน
เอาแล้วนะ
เราจะเริ่ม
มันเป็นพิซซ่าสัญชาติญี่ปุ่นโดยแท้เลยบอกเลยว่า
ก็เป็นของญี่ปุ่นไง
ญี่ปุ่นแท้ๆเลยกลิ่นเหมือนญี่ปุ่นงั้นแล้วมื้อเที่ยงวันนี้ถ้าเกิดมาเที่ยว Cheese Factory แบบเราแบบนี้ พิซซ่าเนี่ย
อืม
ผมว่าสามารถฝากท้องไว้กับมันได้เลยเพราะว่ากลิ่นมันเป็นเอเชียมากคุณผู้ชมฮะและอร่อยมากด้วย อืม น้ำองุ่นนี้ก็ทำเองเนี่ย
อืม
ทุกอย่างทำเองเลย
รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากคือไม่ไม่หวานแล้วไม่กลิ่นองุ่นไม่ไม่ไม่ฉุนเหมือนใส่เติมกลิ่นแป้งมันหนืดหนืดอ่ะ
อืม ใช่แป้งเขาแบบนี่
ไม่คุ้น
แป้งเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมดู อย่าอยู่เลยนี่ไง คุณผู้ชมสามถาดนี้ขอเวลาแป๊บเดียวหมดแน่นอน
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดความอร่อยกว่า สี่สิบสาม ปีที่ร้านป้าสาวครัวละนอง สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยวเที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา ไลน์ Official Account at Elite Holiday หรือ ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ ประเทศที่มีความสุขที่สุดหนึ่งในสิบของโลก ขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะกินอิ่มก็นอนดูดาวแต่นี่มันนอนนะความสุขมีอยู่ทุกที่เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ซุปตาพารวยสัปดาห์นี้นะคะเราอยู่คนหนึ่งจากร้าน
ข้าวด้งหมูแดงเตาถ่านศิริราชวังหลังครับ
บอกว่ายอดขายวันละเป็นแสนเลยเหรอเธอ
ใช่ครับวันที่พีคที่สุดเนี่ยครับแตะหลักแสนเลยครับ
โอ้โห ก็เห็นว่ามีช่วงหนึ่งมีดราม่าลูกค้ารอนาน วัตถุดิบในแต่ละอย่างที่ใช้อย่างหมูแดงวันหนึ่งใช้เยอะไหมคะ
ห้าสิบหกสิบโล
โอ้โห
ครับ
อาทิตย์นี้เวลาบ่ายสองสิบห้าทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แล้วเจอกันนะคะเราจะรวยไปด้วยกันค่ะ
รวยค่ะ
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว ตำนานความอร่อยกว่า สี่สิบสาม ปีที่ร้านป้าสาวครัวละนองยิ่งกินยิ่งติดใจ มาระนองทั้งทีบอกเลยว่าห้ามพลาดตำนานความอร่อยร้านป้าสาวครัวละนองร้านเล็กๆริมถนนที่ใครผ่านมาก็ต้องแวะที่นี่เสิร์ฟความอร่อยให้ชาวเมืองและนักท่องเที่ยวมายาวนานกว่า สี่สิบสาม ปีถ้าไม่เด็ดจริงคงไม่อยู่ยาวมาถึงทุกวันนี้แน่นอนแต่ทริปนี้เราไม่ได้มาแค่ชิมอย่างเดียวเพราะเราจะพาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยจากเจ้าของร้านโดยตรงอยากรู้กันไหมว่าวันนี้ป้าสาวจะมีเมนูเด็ดอะไรให้เราได้ลองถ้าพร้อมแล้วตามไปชิมและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณรู้ครับ
สวัสดีครับ
คนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวอ้าว
คนนี้ที่ชื่อป้าสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ป้าฟ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่ เป็นยอดฝีมือในการทำกับข้าวพื้นเมืองระนองอร่อยอร่อยวันนี้ก็เลยมาขอสูตรครัวระนองนี่ร้านของคุณป้าสาวชื่อครัวระนองนะครับแกะสูตรเลยคุณผู้ชมจะได้ทำกับข้าวอร่อยอร่อยในรูปแบบฝีมือของป้าสาวแบบนี้นี
เพราะว่าร้านอาหารเป็นตำนานระยะยาวมากับระนองเหมือนกัน
่ ครับ อ่า
เอ่อและ
สี่สิบสามปี
เอ่อสี่สิบสามปี
ป้าสาว ทำกับข้าวให้คนระนองรับประทานสี่สิบสามปีมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห
ว่าไง
โอ้โห
ตำนานไหมเนี่ย
ตำนานใช่ไหม
ถามก่อนดีกว่าป้าสาวทำอะไรให้เราลองทดลองชิม
ทำต้มกะทิผักเหลียงค่ะ
ให้ท่านผู้ชมอ้าวโหนั่นคือตัวเอกของเรื่องพระเอกกับนางเอกก็คือกะทิกับกับ
กะทิ
ผักเหลียง
ผักเหลียงครับ
หรือว่าใบเหลียง
ค่ะ
จะต้องมีตัวนี้เข้าไปด้วยคือยอด
ใช่
มัน
มะพร้าวหรือ
เยอะ
หวานหวา
ว่ายอดข้าวโพด
ใช่
นกรุบกรุบ
ถ้าเราไม่มีทั้งยอดข้าวโพดยอดมะพร้าวจะให้อะไรแทนได้ไหม
ได้หน่อไม้
อ่า
หน่อไม้ก็ได้หน่อไม้
ก็ได้หน่อไม้ก็ได้
เห็นไหมเห็นไหม
หน่อไม้ดองก็ได้หรือไม่ดอง
เออไม่ดอง
ไม่ไม่ไม่
ก็ได้
ก็ไม่ดอง
ไม่
ไม่ดอง
ก็ไม่
ดอง
ต้องสดต้อง
ดองก็ต้องสดต้องสด
ไม่ดองไม่งั้นจะเปรี้ยวแล้วนี่ตั้งอะไรไว้ฮะ
ตั้งกะทิไว้แล้วค่ะ
อ๋อได้ที่ไว้แล้ว
ตั้งตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
ไม่ใช่พี่
แล้วเพิ่งจุดไฟเมื่อกี้
อ๋อเปรี้ยวพอดีดิไม่น่าไม่ใช่ อันนี้อันนี้เป็นกะทิ
อันนี้ กะทิสด
กะทิสดที่นี่ที่นี่ดังกะทิสด
กะทิสด กะทิสดค่ะ
มะพร้าวจากกระบุรีเลย
ใบเหลียงเบอร์ผักเหลียง
แล้วก็ใส่กุ้งแห้ง
ครับ อ๋อมีกุ้งแห้ง
อ้าวมี
เอ่อกะปิ
กะปิระนองโอ้โหดัง
อ่า
หอมแดง
ดังใช้ได้เลย
อันอันนี้ใส่
นี่กะปิ
ฮะ
อันนี้ใส่ก่อน
ระนอง กะปิระนอง
เอาเอาใส่เลยเอาเราจะ
ใส่เลย
ใส่ก่อน
เริ่มทำแล้วล่ะครับ
ทำแล้วนะ
อ่าเริ่ม
มา
อามาพระสาว
เริ่มเลยนะคะ
อ่า
เชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะ
เอ่อ
เอาเอาสูตรที่เคยทำให้เรากินเลยนะ
หาง
อันนี้ค่ะอันนี้เลย
เออ
ผมเคยทานคุณผู้ชมตอนมาเที่ยวระนองแล้วก็เนี่ยเอาไปเสิร์ฟที่โรงแรมแล้วก็โอ้โห
ใช่ ใช่
ใครทำนี่มันยอดฝีมือที่ไหนเนี่ย
แล้ว ตอนนี้หางกะทิที่เราตุ๋นเอาไว้เรื่อย
เดี๋ยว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 โหใส่กุ้งแห้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ดิ
แล้วเดี๋ยวก็ใส่กุ้งสดอีก
โอ้โหฮะ
นั่นไง
นี่นี่
ดูผักนี่
นี่ทำเผื่อทั้งหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ อ๋อใช่อีกแล้วกลับกลายเป็นใช่อีกแล้ว
คุณผู้ชมหม้อขนาดนี้ขนาดนี้ปกติกุ้งแห้งทำทานในบ้านเราก็ใส่หยิบมือหนึ่งเนาะเกลือ
เอ้า
เกลือ
เกลือ
โหใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เค็มค่ะหนิไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็มจะทักจะทัก
ไม่เค็ม
อย่าทัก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 
ไม่ทักไม่ทักไม่ทัก
ค่ะ
ป้าป้าเขาทำ
ไม่ทัก
ก็น้ำ
กับป้าอย่าทักอย่าทักอย่าทักเดี๋ยวเดี๋ยวขาด
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
เดี๋ยว
น้ำตาลทราย
เดี๋ยวขาดสูตรเดิมอ่าอย่าทักอย่าทักฮะ
เกลือเกลือเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะสามช้อนโต๊ะ
ฮะ อ่าประมาณ
ค่ะ
โหมันก็ประมูล
ประมาณ
ประมาณ
อันนี้อันนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เลย ไม่เอาแล้วพอพอ
อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะ
วางวางอย่าทักอย่า
อย่าทักอย่าทักกะปิก็เค็มแล้วนะแต่เอากะปิเราน้องไม่เค็ม
เอออย่าทักอย่าทักอย่าทัก
ไม่เค็มไม่เค็ม
เอาทุกอย่างเข้มข้น
แล้วเราใช้กุ้งอะไรครับ
ฮะ
กุ้งแชบ๊วย
แชบวย
อ๋อโอ้โหเจอแต่แชร์ม้วยมาระนองฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทำไงครับ
ครับ
อันนี้ใส่เลย
เอ้ยใส่เลยก็ไม่ลงหม้อดิ
ใส่ตอนนี้
มาผมใส่ให้ไหม
ใส่ใส่
มา
ช่วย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 
ตอนนี้ อ่าใช่ไหม
แล้วกะทินี่ใส่อีกไหมฮะ
ให้ใส่
ใส่อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะให้ให้
อ๋อ
รอเดือดก่อนเดี๋ยวรอ
เดือด
อ๋อนึก
เดือดก่อน
รอเดือดทำดีค่ะขาประจำ
ว่ากะทิที่นี่หอม ประจวบชุมพรลงมาหูหอมกะทิแถวนี้ทับสแกไล่มาเลยระนองนี่ก็ไม่แพ้เลย โอ้ย
โอ้อันนี้แหละมันเข้มข้นตรงนี้แหละ
โอ้ย อือ เอาละ
เดี๋ยวไว้นิดหนึ่งก่อน
อ่าเดี๋ยวไว้โรยนะอันนี้ไม่เอา
แต่ว่าอันอันนี้มันเป็นเอาค่ะอันนั้น
เอานี้เราเอาละ
เอา
ถั่ว
เอาที่หลังหรือเอาเลยฮะ
เอาเอาที่หลัง
เอาเลยก็ได้
เอาเลยก็ได้ฮะเชิญฮะโอ้โห
เอาเลยก็ได้
ก็เราจะทำแกงกะทิอ่ะ เราก็ต้องใส่กะทิสิ
อ่าที่นี่มะมะพร้าวขายลูกเท่าไหร่ครับมะพร้าวกะทิ
อันนี้เป็นเป็นกิโล
ขายเป็นกิโล
ค่ะ
ขาย
ชั่งกิโลเหรอฮะ
ขายแบบคั้นเสร็จแล้วเนี่ย โลโลละกี่บาทนะ
อ๋อ
แปดสิบบาทค่ะ
โอ้โหแปดสิบบาทเราแกงหม้อนี้เราใช้กะทิหนึ่งโล
สอง
โอ้โหเรื่องกะทินี่ร้อยหกสิบแล้ว อันนี้คือ
น้ำพริกยำ
น้ำพริกยำ
นอกจากทำอันนี้โชว์แล้วอันนี้ให้ให้รับประทานแนมกันเหมือนคู่กันด้วย
เขาเขาเขากินเขากินคู่กัน ใช่ไหมเอาเอากินยัง
ใช่
อ๋อ
ไงภาษาบอกหน่อยตักอะไรก่อน
สั่งอันนี้ก่อน
อ่า
ไม่กินเนื้อกุ้งแต่ว่ากินน้ำกับผัก
อ่าวันนี้ชิมจะได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังได้
อย่างนี้ใช่ไหม แล้วอะไรอีกจ๊ะนี่ตักนี่มาแล้วทำไง
ก็ ใส่น้ำพริก
นี่ใช่ไหมอย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ
นี่หนแรกที่กินแบบนี้
อ่า
ไม่ต้องพูดเรื่องจริงไม่เคยต้องไปบอกนี่นะกินเลยนะ
ครับ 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 นี่เลยนะ
คุณผู้ชมตายเลยได้วันนี้มังสวิรัติกินไม่ได้
อร่อย ใบเหลียงเนี่ยยอดคุณภาพดีๆมัน นิ่มเวลาเคี้ยวนี่ไม่ค่อยเหลืออะไรให้เรารำคาญใจแล้วแล้วก็เจอกับกะทิอร่อยอร่อยกะทิเด่นเลยหอมอร่อยมากรสมือที่แบบเค็มหวานพอดีมีความหอมของกุ้งของแนวหลนๆนะคุณผู้ชมแล้วก็นี่เป็นคำต่อไปที่มีทั้งกุ้งแล้วก็มีน้ำพริกที่ภาษาเรียกว่าน้ำพริกหยำ
เขาเป็นน้ำพริกกะปิที่เขาไม่ใช้กระเทียม
อืมใช้หอมแทนอืมเข้ากันมาก
รู้ นี่หนแรกที่กิน
รสก็เป็นหลนกะทิประมาณต้มกะทิอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคุณภาพทุกอย่างสดหมดอะกะปิก็ดีทุกอย่างดีไปหมดแล้วมาเจอกับน้ำพริกอย่างเมื่อกี้เพิ่งมานะน้ำพริกนะคุณผู้ชม
อร่อยเลย โอ้โห น้ำพริกยำนี่เขาแถมให้ฟรี
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อปักใต้เนี่ยร้านอาหารแบบนี้เวลาเข้ามาทานกับข้าวแล้วก็อยากมีน้ำพริกก็ตักน้ำพริกใส่ถ้วยแล้วก็มีผักสดๆวางไว้โอ้โ
ที่ร้านค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่แต่แบบแบบที่แถมมันไม่มีกุ้งนะ
หให้เรา
ไม่มีกุ้งค่ะ
อ๋อเป็นน้ำพริกกะปิ
เออเออ
ร้านป้าสาวครัวระนองอ่าเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงเท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์ท่านหยุด
หยุด
ร้านอยู่ตรงไหนตรงข้ามอะไรนะฮะ
ตรงข้ามแขวงทางหลวง
อยู่ในอำเภอเมืองระนองคุณผู้ชมครับและนี่คือรอบจานรอบโลกช่วงรอบครัวคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเราไปเจอยอดฝีมือที่ไหนติดตามชมรอบจานรอบโลกที่นี่เวลาเดิมครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ